ตอนนี้เกมพาไปกินอยู่ที่ร้าน The Chopstick ราชเทวี ร้านอาหารจีนเปิดใหม่ เดินทางง่ายติด BTS ราชเทวีเลย บรรยากาศร้านคือดีมาก ตกแต่งแบบจีนโมเดิร์น เริ่มกันที่เมนู signature ของร้าน ข้าวปลิดวิญญาณ ข้าวสวยร้อนๆ โปะด้วยหมูแดงย่างไฟฉ่ำๆ มาพร้อมไข่ดาวเยิ้มๆ3ฟอง
เหยาะซอสนิดนึง
แล้วเอาหมู dip กับไข่แดงเยิ้มๆ โอ้ยปลิดวิญญาณสมชื่อจริงๆด้วยข้าวพอร์คช็อปที่อลังการไม่แพ้เมนูข้าวปลิดวิญญาณ
ต่อ
เนื้อหมูสันนอกทอด กินคู่กันบอกเลยอร่อยมาก เหมือนถูกปลิดวิญญาณรอบสองจานนี้คือผัดหมี่หมูแดง หมูแดงหั่นชิ้นหนาๆ เคลือบน้ำซอสหวานเค็มสไตล์จีน หมี่เหลืองที่ผัดแห้งกำลังดีไม่อมน้ำมัน อร่อยเข้มข้นทุกคำ หรือจะสั่งแบบเนื้อล้วนๆทางร้านเขาก็จัดให้ได้นะครับ หมูกรอบคือหนังกรอบจริง เนื้อในยังนุ่มฉ่ำ ทางร้านเขาจัดน้ำจิ้มมาให้ถึง 3 แบบ หลากหลายรสชาติมาก ทางร้านยังมีติ่มซำหลายเมนูที่น่าลองนะครับ ขนมจีบกุ้ง ลูกใหญ่ กัดเจอเนื้อเต็มปากเต็มคำซาลาเปาไส้หมูแดง แป้งทั้งนุ่ม ไส้แน่น หอมมาก แฮกึ๋นทอดจนกรอบ ฟู สีทอง จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วย กินตอนร้อนๆ ฟินมาก ย้ำอีกสักครั้งนะครับ ร้านมาไม่ยากเลย ติดกับ BTS ราชเทวี แล้วเลือกทางออกหนึ่ง ร้านหาง่ายมาก แล้วพบกันที่ The Chopstick สาขาโรงแรมเอเชีย BTS ราชเทวี